MITSUBISHI TRITON Double Cab เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ฟรีดาวน์ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท 84 งวดผ่อน แปดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท และ เจ็ดสิบสอง งวดผ่อน เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ฟรีประกัน หนึ่ง ปี เครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU สามารถรับชมรถได้ที่ตลาดรถธนบัตรชัย สาม บางบัวทอง ทางเข้าประตูที่ สาม สี่ วี เค แอนด์ ซี เค ขาเข้ากทมเลยโรงเรียนไมตรี ก่อนถึงเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต มารับชมภายในกันค่ะ ภายในสวยสะอาดดูดี คอนโซลสีดำสวยและดูดีมากๆค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างสามารถนั่งได้สะดวกสบาย มารับชมภายในห้องเครื่องกันค่ะ รถของเราจะเป็นเครื่องยนต์เดิมทั้งหมด สามารถติดต่อผ่าน Facebook Fanpage ซี เค Car Auto Center และสามารถติดต่อผ่านฝ่ายขายตามข้อมูลที่ขึ้นได้เลยค่ะ